ก็เป็น ได้ยินไหม นี่ฮัลโหล ฮัลโหลโอเคก็เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่พี่ตั้งใจแต่งขึ้นมาเพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ตั้งใจจะให้น้องเสือโคร่งนะครับเป็นคนถ่ายทอดซึ่งวันนี้เสือมาแต่โคร่งไม่มานะโคร่งไปต่างจังหวัดนะฮะ ก็เลยตัดสินใจว่าขอถ่ายทอดเพลงที่ตัวเองแต่งก็แล้วกันนะครับจริงว่าก็อยากจะฝาก น้องคนนี้ไว้ด้วยก็เป็นลูกหลานชาว Chiangmai นะครับ ก็ไปฟังกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับเพลงที่มีชื่อว่าผ่านเลยไป หากเธอลองมองไปยังฟ้าแสนไกล และคิดถึงใคร หนึ่งคนคุ้นเคย กี่หมื่นพันคำที่ไม่ทันเอื้อเอ่ยแต่เธอยังคง เก็บมันไว้ข้างใน ใจ จะกี่คราวที่ความรักพังผ่าน ผมมองเห็นมันก็ไม่ทันคว้าไขว่ และอีกกี่คราวที่เราเฝ้าลบลืมมันเพื่อหวังสักวันเราจะมาพบใหม่ หมดชีวิตใช้ไปเพื่อหวัง และรอ จนบางทีท้อ และท้อใจ ว่ามันคงไม่มีรักจริงให้เราเจอ ถ้ามีจริงมันคงอยู่แสนไกล รักอยู่ที่ไหน จะไปหากว่าที่จะได้มันมา ต้องเสียอะไร กว่าจะพบ และได้เห็น ว่าที่จริงแล้วคือเราเองที่มองข้ามไป รักอยู่ที่ใด หรือมันอาจผ่านเลยไป โยที่ไม่รู้ตัว หากรักเหมือนแสงส่องทางให้เรา ก็อาจเป็นเหมือนเงา ในมุมของใคร อาจดูมองอาจดู ว่าสวยงามก็คือนิยามที่ต่างคนคิดไป แต่จะดีหรือร้ายก็ไม่สำคัญ เท่ารักนั้นทิ้ง อะไรไว้ แล้วมันจะเป็นรอยยิ้มหรือกี่หยดน้ำตา ก็ได้ทำให้รู้ว่ารักเป็นอย่างไร อยู่ที่ไหน จะไปหากว่าที่จะได้มันมา ต้องเสียอะไร กว่าจะพบ และได้เห็นว่าที่จริงแล้วคือเราเองที่มองข้ามไป รักอยู่ ไม่ไกล และมันอาจผ่านเลยไป โดยที่ไม่รู้ตัว จะต้องเสียอะไร โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะครับที่ ได้รับเกียรติจากพี่ป๊อตนะครับมรดอกนะครับแต่งเพลงนี้ให้นะครับแล้วก็ เชื่อว่าใครที่ได้ดูเรื่องนี้แล้วนะครับก็จะมีวันที่สวยงามเหมือนกับเพลงเพลงนี้นะครับแล้วก็ อยากให้ทุกๆคนเนี่ย มีความรักความสุขแล้วก็ความทรงจำนะครับ ขอเสียงให้กับขนุนน้อยด้วยนะครับทำอะไรอยู่เนี่ย น้องอยู่ม.5 นะครับ แล้วก็ขมักเขม้นกับการแกะปิ๊กอยู่ นะครับอีกคนนึงนะครับเบสบอลนะครับน้องตัวอ้วนสองคนนี้กำลังจะมีซิงเกิลใหม่ใช่ไหม เพลงรถของเล่นครับผม ไม่รู้ว่ามีใครเคยฟังแล้วหรือยังนะครับแต่ว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆเคยฟังกันแล้วใช่ไหมครับอ๋อ โอเค ถ้าเกิดว่าใคร ได้ฟังเพลงนี้มาแล้วบ่อยๆนะครับก็อยากให้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ ถ้าใครร้องไม่ได้ช่วยกันปรบมือได้นะครับ เรื่องราวเปลี่ยนไปเมื่อฉันได้มาเจอ ทุกวันขอบคุณที่ฉันได้พบเธอ แม้เส้นทางจะไกลแสนไกล แม้รอบกายจะโหดร้ายเพียงใดแต่ฉันมีเธอเป็นฟ้าที่สดใสเหมือนเสียงเพลงที่ซึ้งหัวใจเป็นท้องทะเลกว้างไกล ในวันที่สวยงาม เพราะฉันมีรอยยิ้มของเธอที่ทำให้อุ่นใจแม้จะต้องเหน็บหนาวเพียงใดแต่ฉันจะเดินข้ามไป สู่วันที่สวยงามเพราะฉันนั้นมีเธอ ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นยังไง หรือแม้หนทางจะไกลแสนไกลแม้ว่ารอบกายจะโหดร้ายเพียงใดแต่ฉันมีเธอเป็นฟ้าที่สดใสเหมือนเสียงเพลงที่ซึ้งหัวใจเป็นท้องทะเลกว้างไกล ในวันที่สวยงาม เพราะฉันมีรอยยิ้มของเธอที่ทำให้อุ่นใจแม้จะต้องเหน็บหนาวเพียงใดแต่ฉันจะเดินข้ามไป สู่วันที่สวยงามเพราะฉันยังไม่รู้ว่าที่รออยู่ยังจุดหมายจะโหดร้ายดีงามสักแค่ไหน แต่เพราะฉันมีเธอก็เหมือนว่ามีสวรรค์ในใจ เพราะฉันมีเธอเป็นฟ้าที่สดใสเหมือนเสียงเพลงที่ซึ้งหัวใจเป็นท้องทะเลกว้างไกล ในวันที่สวยงามเพราะฉันมีรอยยิ้มของเธอที่ทำให้อุ่นใจแม้จะต้องเหน็บ หนาวเพียงใดแต่ฉันจะเดินข้ามไป สู่วันที่สวยงามเพราะฉันนั้นมีเธอ โอ้โห เป็นดังท้องทะเลกว้างไกลในวันที่สวยงามเพราะฉันนั้นมีเธอ
ขอเสียงปรบมือให้
ขอบคุณครับ
ด้วยค่ะ โอ้โหนะคะสองเพลงนะคะอ่ะอ้อนแฟนคลับหน่อยแล้วเผื่อเรตติ้งของสองเพลงนี้แบบว่าจะกระฉูดขึ้นมานะคะ
อยากให้น้อง ฝากผลงานของน้องก่อนดีกว่า
ค่ะเชิญขนุนน้อยค่ะ
ครับก็เพลงประกอบภาพยนตร์ครับเพลงผ่านเลยไปครับผม แล้วก็มีซิงเกิลอีกเพลงหนึ่งคือเพลงรถของเล่นผมก็ฝากติดตามชมกันด้วยครับ
ค่ะนะคะติดตามชมแล้วก็ดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เอาละค่ะ ในช่วงนี้นะคะช่วงสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวคงต้องขอเชิญ